สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้แปลกหูแปลกตาครับผู้จัดการหัวใจเกษตรครับ มาเพิ่มมาเติมเสริมไอเดียนะครับสำหรับ ท่านเพื่อนๆนะครับที่มีสวนนะครับมีไร่นาสวนผสมมีฟาร์มนะครับ อยากจะเพิ่มเติมไอเดียการทำคาเฟ่อยู่ในสวนของตัวเอง วันนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรครับ เดิมทีนะครับสวนที่นี่นะครับก็จะเป็นสวนอินทผลัมนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยครับในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยครับปรับเปลี่ยนเป็นคาเฟ่อยู่ในสวนแล้วนะครับ ชื่อว่าไร่ผึ้งคาเฟ่ผู้จัดการหัวใจเกษตร เลยจะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมว่าปรับเปลี่ยนมาทำธุรกิจ นะครับคาเฟ่ได้อย่างไรครับ สำหรับไร่ผึ้งคาเฟ่ครับเพื่อนๆตั้งอยู่ที่ ตำบลหัวเรือครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ในเขตตัวอำเภอเมืองไม่ห่างไกลมาก เดิมทีนะครับ ตรงนี้ผมค่อนข้างคุ้นเคยนะครับเขาทำ เป็นสวนอินทผลัมครับเพื่อนๆ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ จากการที่พูดคุยกับทางเจ้าของก็อยากจะปรับเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นสถานที่พักผ่อนของครอบครัว ก็เลยทำเป็นคาเฟ่ครับเพื่อนๆครับ มีอาคารเนี่ยฮะ มีนะครับการ ทำบรรยากาศนะครับ ให้ร่มรื่นโดยการนำนะครับ ต้นไม้นะครับ พวกไม้ล้อม เอามาใส่ แล้วก็มีพื้นที่ โซนสำหรับ พักผ่อนสำหรับเด็กๆครับเพื่อนๆครับ กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นครอบครัวเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ฮะมีของเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะครับ แล้วก็ มีตะข่ายร่มรื่นดี อันนี้คือจริงๆแล้วนะครับ สวนแห่งนี้นะครับจะเป็นสวนอินทผลัมเดี๋ยวด้านหลังผมจะพาเพื่อนๆไปดู โซนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโซนคาเฟ่ มีอาหารนะครับ มีเครื่องดื่มนะครับ ผมก็ได้เครื่องดื่มแล้ว1แก้วแล้วก็มาทานอาหารที่นี่ครับ อันนี้เป็นโซนห้องแอร์ครับเพื่อนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะ signature นะครับของ เจ้าของที่นี่ก็คือไร่ผึ้งคาเฟ่นะครับ สามารถที่จะมาถ่ายรูปได้ ไปดูโซนสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับของนี่ครับเด็กๆเลย นี่ครับ ด้านนี้ สำหรับเด็กๆที่ต้องการให้อาหารสัตว์ก็จะมาทางนี้เลย นี่ครับ มีกระต่ายนะครับขวัญใจของเด็กๆเขานะครับ สแกน QR code จ่ายเงินสดนะครับ แล้วก็นำไอ้เนี่ยนะครับหญ้าอาหารนี่ครับ ไปให้พวกหนูนี่ได้นะครับ ได้กินเลยนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่มาคอยเก็บตังค์นะครับ นี่เลย โซนพวกกระต่ายตอนนี้กำลังพักผ่อนกันเลยนะครับ เป็นตัวเสริม จาก สวนอินทผลัม นะครับ เพื่อ เพิ่มโซนพักผ่อนนะครับ เพิ่มโซนพักผ่อนให้กับ ครอบครัวนะครับ หลังจากที่นี่ครับได้กาแฟ รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเดินนะครับ ย่อยอาหาร นะฮะที่นี่เลยนี่ครับ กิ้งก่านี่ฮะ อีกัวน่าก็มีให้ชม นี่ไซส์เล็กนะครับ เดี๋ยวมีไซส์ใหญ่ นี่ครับเพื่อนนี่เห็นไหมครับโอ้โหนี่ไซส์ใหญ่เลย เบิ่มเลยครับ โอ้โหนี่ ยังกับไดโนเสาร์เลยครับเพื่อนครับ แหมใหญ่มากเลย ใหญ่ๆนะครับ เด็กๆชอบครับเพื่อนๆครับนี่ฮะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยฮะก็จะมีเห็นไหมครับเพื่อนครับ อินทผลัมถูกห่อนะครับ ช่อไว้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปชมที่เขาเปิดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชม
ใหญ่ตัวนะ
เนี่ยครับ มาเจอพี่กำลังห่ออินทผลัมพอดีเลยนะครับ พี่เขาเลยจะแกะให้ชม
เดี๋ยวแกะให้ดูครับ
อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
แต่ถ้ามันมีอีกพันหนึ่งทางนู้น
ทางนู้นเนาะผมเห็นละมีแกะให้ชมอยู่โคอะไรนะ
บอกให้ชมแค่อันนี้
แดงๆอ่ะ
มันคนละ
โคลิซี่เหรอพี่พันธุ์โคลิซี่
โรซี่กับ อีแดงบอกเขาเรียกอะไร
อีแดงใช่ไหม บาฮีมีไหมที่นี่
บาฮีก็มี
มีเหมือนกัน
มีต้นใหญ่ทั้งนั้นครับ
อันนี้พวงใหญ่เลยนะครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวพี่ก็จะเปิดให้ชมดู เป็นโอกาสดีเลยนะครับ มาเที่ยวชมคาเฟ่
เดี๋ยวพาไปดูครับพาไปดูลูกกลมๆใหญ่ๆ
เหรอเขามีลูกพันธุ์กลมๆใหญ่ๆด้วยนี่ ดีเลยนะครับ เดินมานะคะ
อันนั้นจะใหญ่กว่านี้หน่อยลูกใหญ่กว่านี้
ทำคลิปให้เพื่อนๆดูก็มีนะครับ ท่านนี่ครับโอ้นี่ อันนี้มันจะเป็นลูกยาวๆนะพี่เนาะ
ครับครับอันนี้ลูกใหญ่
สุกแล้วจะเป็นสีอะไรครับ
อันนี้จะเป็นสีเหลืองครับ
สีเหลืองนะ
ครับ
สีเหลือง หวานไหมตัวนี้หวานไหม
ก็หวานครับต้น ปีนี้ เพิ่งออกครับเพิ่งออกปีนี้ครับ
เพิ่งออกปีนี้ปีแรก
ต้นนี้ครับ
อ๋อครับ
ซื้อมาต้นละ10,000 กว่าครับต้นนี้
ต้นละ10,000 กว่าบาท โอ้โห เนี่ยผมเห็นว่าช่อไม่ต้องเขียนเอาไว้ใช่ไหมพี่
ครับต้องเขียนไว้
อันนั้นคืออะไรอ่ะ เวลามันติดใช่ไหมนะ
ต้องเขียน
11/2
ไว้ก็วันที่ครับ
วันที่ 19 เดือน
วันที่เดือน
2
ครับเพราะว่า
เริ่มติดอย่างนั้นเหรอครับ
พอเราจะรู้ว่าตัวไหนวันนี้15
อันไหนก่อนใช่ไหม
ครับเพราะว่าเดือน
อ๋อ
2มันจะผิดกันครับตัวไหนสุก
เวลาเราจะเปิดเราจะเปิดตามนั้น
ครับเวลาเรารู้ว่าตัวไหนสุกกว่าก็เดือนหนึ่ง
อืม
เดือนหนึ่งหรือว่า
อ๋อ
วันที่เท่าไหร่ก็ว่าไป
ครับครับ นี่นะครับ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งโอ้เดี๋ยวพี่ก็จะพาไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่งครับเพื่อน
พาไปดูตัวนู้นดีกว่า
มาแล้วครับเพื่อนครับต้นนี้ต้นใหญ่มากเบิ่มเลยครับ โอ้ต้นนี้กี่ปีแล้วพี่
ก็ประมาณสัก3 ปีครับ
โอ้ใหญ่นะนี่
ว่ามันจะใหญ่ผิดกันนะครับ
มันอาจจะคนละสายพันธุ์เนาะ
ครับ
นะครับรอดูครับเพื่อนๆครับ พันธุ์นี้จะเป็นยังไง
ทางนู้นในก้านยาวอยู่ตรงนู้น
อ๋อ เดี๋ยวรอชมเนี่ยเปิดให้ผมดูคนแรกเลยนะนี่ เป็นหลายสายพันธุ์เลยเนาะ
ครับ
หลายสายพันธุ์เลย ดูที่ว่าอันนี้มันจะ
นี่ครับ
โอ
ก็จะเป็นจะหน่วยจะ
้ อันนี้จะเป็นลู
ลูกกลม
กกลมลูกใหญ่ ยังไม่แดง
ยังครับตัวนี้
อันนี้ออกสุกแดงไหมครับหรือเหลือง
จะเป็นเหลืองนะครับ
ออกเหลืองใช่ไหม
เริ่มเสีย ไม่ผ่าน
นี่ โอ้โหแต่ทลายหนึ่งนี่ตกหลายโลนะฮะนี่
อะไรอยู่ครับ
หลายกิโลเลย
โอ้
นี่โอ้โหลูกสวย โอ้โหลูกเบิ่มเลย เดี๋ยวจะให้ดูขนาด นิ้ว โป้งผมนี่เล็กไปเลยเด้นี่ใหญ่ใหญ่เลย นี่อันนี้ลูกพันกลม
มีก้านยาวก็อยู่ฝั่งนู้นครับ
โอ้ครับ
ก้านยาว
นี่
มันจะยาวก้านจะยาว
โอ้ดีมากเลยครับพี่สาเปิดให้ชม
มันมี ผมก็จำไม่ได้แล้วครับมัน
หลากหลายเลย
ครับ
เห็นว่าจะมีเปิดสวนอยู่เนาะใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนที่ว่าขายใช่ไหม
ใช่ครับก็เปิดอยู่ก็เปิดขาย
เปิดขายแล้วเดี๋ยวมาชิมได้
ชาวบ้านนะครับ ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวพี่เขาให้ชิมด้วย ชอบพันธุ์ไหนค่อยซื้อพันธุ์นั้นเนาะ
ครับครับมันอยู่ที่คนชอบครับ
เนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวไปดูต้นต่อไป
ไปจะไป ดูก้านยาวไหมครับ
ก้านยาว
ดูก้านยาว
เพื่อนครับมาชมนะฮะอินทผลัมพันธุ์ก้านยาว ต้นนี้ต้นไม่สูงครับ ต้นเนี่ย ถ้าเทียบกับต้นเมื่อกี้เนี่ยต้นไม่สูง มาดูที่ว่าอ๋อ
ก้านเขาจะยาว
ลักษณะมันจะต่างกันเนาะพี่เนาะอ๋อนี่คำว่าก้านยาวคือไอ้นี่
เนี่ยก้านเขาจะยาว นี่ครับ
อันนี้ยาวๆมาแล้วก็มาติดลูกอยู่นี้
บางทีก็ลูกก็จะเต็มนี่ครับอันนี้มันหล่นบ้าง
แต่ความดกสู้ไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้เนาะ
มันก็ดกเหมือนกันแต่ว่าบางที
แต่มันอาจจะไม่ติดใช่ไหม
เรามาครับเด็ดลูกออกเอาลูกออก
แต่นี่เขาจะเป็นตูดแหลมๆเนาะ
ครับ
ตัวนี้ตูดแหลม แต่ตัวเมื่ออีกต้นหนึ่งกลมเมื่อกี้ต้นกลม นี่พันก้านยาว อ๋อ เนี่ยครับ แต่ละช่อก็จะมีเขียนวันที่เอาไว้วันที่ที่ติดช่อ นู่นเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งพันธุ์เดียวกันใช่ไหมพี่ ก้านยาวเหมือนกัน
ก้านยาวเหมือนกันครับ
ก้านยาวเหมือนกัน
เนี่ยหน่วยจะ
โอ้ลูกมันจะเป็นงี้เนาะ
ขนาดนี้ครับ
โอ้โอ้ โอ้ยนี่ลูกใหญ่มากเลย
ครับ
โอ้โหเพื่อนๆโอ้นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้สมบูรณ์แบบเลยตัวนี้
ถ้าไม่เด็ดออก ก็จะดกกว่านี้ครับ
อ๋อครับ
เดียวออก
บางทีก็ต้องเอาออกมัน
มันหนาเกินครับ
จะไม่สมบูรณ์
มันจะ หน่วยจะไม่ใหญ่
โอ้ครับอันนี้เน้นลูกใหญ่เนาะ ครับเพื่อนๆครับและนี่ก็คือนะครับ คาเฟ่สไตล์สวนนะครับ ผู้จัดการหัวใจเกษตรพาเพื่อนๆมาชมนะครับเผื่อจะมีไอเดียนะครับท่านไหนที่มีสวนผลไม้นะครับหรือสวนอื่นๆนะครับอยากจะนำไอเดียของนะครับ สวนผึ้งคาเฟ่ไปทำก็ทดลองดูนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรพามาเยี่ยมชม สวนอินทผลัมปรับเปลี่ยนมาเป็นคาเฟ่สไตล์ครอบครัวสไตล์สวนบรรยากาศดีๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้จัดการหัวใจเกษตรสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ